สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะไปดูแบบรูปแรกกันเลยนะคะ ก็คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ ตัวอย่างของจำนวนก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จำนวนถัดไปก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ นะคะ จะเห็นว่าเมื่อนำ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ นะคะ ต่อไปจำนวนถัดไปนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม นะคะ เมื่อนำ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ นะคะ ไปบวกด้วยสาม ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม นะคะ จำนวนถัดไปคือ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบหก นะคะ เมื่อนำ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบหก นะคะ จำนวนถัดไปคือ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เมื่อนำ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบหก นะคะ ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบหก หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบเพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ ให้นักเรียนช่วยครูเติมจำนวนที่หายไปเหล่านี้นะคะ เมื่อเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ ตรงนี้หายไปใช่ไหม นักเรียนก็มาเริ่มจากจำนวนนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ตัวต่อไปก็คือเอา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ อ่า ตรงนี้หายไปใช่ไหม นักเรียนก็นำจำนวนนี้นะคะ ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ถัดไปตรงนี้ก็นำจำนวนนี้ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ อ่า จำนวนนี้หายไป เพราะฉะนั้นนำจำนวนนี้ไปบวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ จำนวนนี้หายไปนะคะ ก็จะนำตรงนี้บวกด้วยสามนะคะ ก็จะได้ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ไปดูแบบรูปที่สองนะคะ ก็คือแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละห้าสิบนะคะ จำนวนแรกนะคะ ก็คือ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ จำนวนถัดไปก็คือ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรานำ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ไปบวกด้วยห้าสิบนะคะ ก็จะได้ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ จำนวนถัดไปนะคะก็คือ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อนำ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไปก็คือ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ เมื่อนำ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ก็จะได้ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อนำ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ก็จะได้ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจำนวน แปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันแบบเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ นั่นเอง นี่เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ นะคะ ให้นักเรียนช่วยครูเติมจำนวนที่หายไปเหล่านี้นะคะ ตรงนี้หายไปใช่ไหม นักเรียนก็เริ่มจากจำนวนนี้นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็จะได้ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้หายไปก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ก็จะได้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ตรงนี้หายไปเริ่มจากจำนวนนี้นะคะ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้า นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ก็จะได้ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตรงนี้หายไปนักเรียนก็เอาตรงนี้ไปบวกด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้า นะคะ ตรงนี้หายไปนักเรียนก็นำจำนวนนี้นะคะ ไปบวกด้วย ห้าสิบ ก็จะได้ แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ตรงนี้หายไปก็นำตรงนี้ไปบวกด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ตรงนี้หายไปก็จำนวนนี้ไปบวกด้วย ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อ่า วันนี้ครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ